วันนี้เวลา 10:05 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังศูนย์การประชุม Impact Forum เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดงานการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ประจำปี 2567 ซึ่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ร่วมกับมูลนิธิกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 32 ระหว่างวันที่ 5-7 มิถุนายน 2567 ในหัวข้อ นวัตกรรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จากแล็บสู่ชีวิต เพื่อเป็นเวทีให้นักวิชาการด้านการแพทย์และสาธารณสุข เครือข่ายสุขภาพทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงผู้ประกอบการด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ ได้นำเสนอผลงานและแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ ความก้าวหน้าทางวิทยาการและเทคโนโลยีด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ เพื่อเป็นแนวทางสร้างสรรค์งานวิชาการให้มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ ในงานมีกิจกรรมต่างๆ อาทิ การปาฐกถาเกียรติยศเรื่องวิจัยบ้านๆกับการเปลี่ยนแปลง R2R with the Great Impact โดยนักวิทยาศาสตร์การแพทย์เกียรติยศ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ธีระทองสง ศาสตราจารย์ระดับ 11 คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และการบรรยายเรื่องการประเมินความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์สุขภาพตามมาตรฐานสากล โดยดร.สรายุทธ ระดาพงศ์นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชำนาญการพิเศษ สถาบันวิจัยสมุนไพรกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ผู้ได้รับรางวัลนักวิทยาศาสตร์การแพทย์รุ่นใหม่ประจำปี 2567 นอกจากนี้มีการจัดนิทรรศการนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข และการให้คำปรึกษาการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP SME ด้านอาหารและเครื่องสำอางจากสมุนไพร เพื่อขอตรารับรอง DMSC Product จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์